สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อย เอฟ ซี พระดาเงียบทุกคน สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยา สองห้าหกแปด มื้อนี้แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ปิดได้เป็นวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรฟ้าวไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไปเจอกันในกลุ่มกับปิด มื้อนี้เฮาสิมาเอาภาพรวม ภาพดีๆของอีหลาน้อย มื้อวานนี้ซึ่งเป็นวันอ่าบวงสรวงเนาะ ก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์และอีหลาอ่า ไปเอาพวงมาลัยไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อไอ้ในช่วงจะเปิดฤดูกาลปีหน้าไปขอพรขออ่านี่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ มันเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่า อ่าเป็นอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้น้อยที่เคารพผู้ใหญ่แบบว่าฮู้จักความนะเอาเว้าง่ายๆเป็นคนฮู้จักความแหมพี่น้อง มีหลายๆอันหลายๆคนที่อีหล่าเอาดอกไม้ไปอ่า ไปขอพร เพราะมื้อนี้จะเปิดฤดูกาลเนาะ มื้อวานก็เป็นมื้อบวงสรวง ถือว่าเป็นมื้ออ่าฤกษ์งามยามดี เบิ่งบรรยากาศอีหล่าเอาไปอ่า เอาพวงมาลัยไปไหว้ไหว้ไอ้พี่ๆพ่อๆที่อยู่ในวงเพื่อขอพรในวันเปิดฤดูกาลพี่น้อง สิมีจักจักคนที่เป็นแบบนี้ สิมีจักกี่คนที่รู้จักอ่ารู้จักความเว้าง่ายๆเป็นคนรู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตนสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดอีหลี เห็นภาพหลายๆภาพ มันก็รู้สึกประทับใจเนาะ ภาพหนึ่งที่ไปขอพรของอ่าลุงอำนาจ พี่ชายบอสโจเนาะ ลุงอำนาจเพิ่นก็ให้พรกับป้ากับไอ้เมียเพิ่นให้พรกอดลูกกอดหลาน ป้าอำนาจก็อยากกอดมั่งอยากกอดหลาน เพิ่นได้กอดหลานเพิ่นโอ๊ย คลิปคนไปคอมเมนต์เป็นภาพที่แบบน่ารักมาก คนไปคอมเมนต์หลายคักของป้าอำนาจอะผู้ใดอยากเห็นเต็มๆก็ไปเปิดเบิ่งช่องป้าลำพันธ์เด้อไปเบิ่งสุดยอดอีหลี เป็นภาพบรรยากาศที่เห็นแล้วมีแต่ความอบอุ่นเนาะพี่น้อง มีแต่ความอบอุ่น มีแต่สิ่งดีๆ ก็ขอให้สิ่งดีๆที่อีหลาทำที่อีหลาคิดทำของเมื่อวานกับการอ่าขอพรผู้ใหญ่ก็ขอให้อีหลาดังๆ ปังๆ ยิ่งๆขึ้นไป ขอให้ความดีของอีหลาอ่า เดินทางไปไสมาไส สำหรับฤดูกาลหน้าก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง สำหรับทุกคนครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางไปไสก็ขอให้อ่า ปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอให้อีหล่าดังๆขึ้นไปดังขึ้นไปหลายๆด้วย ขอให้ความดีอีหล่าจงคุ้มครองอีหล่าสำหรับการเดินทาง มันเห็นเป็นคลิปเห็นคลิปนี้แล้วมันรู้สึกแบบว่า มันประทับใจก็เลยเอาออกมา rerun ใหม่เอามาให้เบิ่งใหม่ พี่น้องบ้านก็ลงไปแล้วล่ะ แต่ว่ามาเห็นหลายๆช่องเพิ่นลง มีแต่คนเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าอีหล่ารู้จักความแท้อีหล่าคือรู้จักความคักนี่แหละคนถึงฮักอีหล่าคนถึงแบบว่า บ่บ่เสียดายที่ได้รู้จักไอ้ ได้ติดตาม อีหล่ามา การกระทำของอีหล่าทุกอย่างมันบ่งบอกแล้วว่า เป็นคนแบบว่า เป็นคนดีแหม ยังได้ระลึกถึงบุญคุณ ผู้ใดที่เป็นผู้ใหญ่กว่านางก็สิแบบไปไหว้ไปขอพร มองได้ถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นสิ่งที่อ่า น่าสรรเสริญน่าพูดถึงน่าเอามาเว้า เห็นแล้วมันก็แบบเป็นสิ่งที่ดีๆเนาะก็เลยเอามาให้ rerun ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกมื้อนี้ รวมคลิปหลายๆอันให้เบิ่งอีกมื้อนี้ก็ก็เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆนั่นแหละ เมื่อคืนก็นั่งเบิ่งไลฟ์สดหมดคืนเมื่อ เดี๋ยวมื้อแลงนี่อีกบาดนี้พี่น้อง กระเทิงไอ้มื้อวานอีหล่าก็ให้โชคทางเพื่อนบ้านไปแล้ว ซึ่งแอดก็เคยก็เว้าออกไปแล้วเนาะ สุดยอดอีหลี นี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดดีทำดีสิ่งดีๆก็อิหยังก็สร้างที่อีหล่าเว้าอีหล่าบอกน่ะ มันถึงแบบ มีมีไอ้เขาเรียกใดมันถึงแบบมีไอ้ถ้ามีไอ้สมัยก่อนเขาสิว่ามีแสงยานุภาพเนาะ มันก็เลยแบบสุดยอด อีหล่าเห็นเอามื้อบวงสรวง คิดเบิ่งเอาส่ำนั้น ออกอีหลีเพื่อนบ้าน ศูนย์แปด แปดศูนย์ อีหล่าว่า พ่อนนท์เอิ้นพ่อนนท์มาเบิ่ง นี่แหละพี่น้องถึงได้ว่า อ่า คนมีบุญบารมีเนาะ สิเว้าหยังสิเฮ็ดหยังแล้วนางเป็นคนจิตบริสุทธิ์แหม เรื่องของเรื่อง จิตนางมันบริสุทธิ์ จิตนางแบบบ่เคย อ่า คิดร้ายกับผู้ใด เวลาเฮ็ดหยังทำหยังขึ้นมามันก็เลย สำเร็จ มันก็เลยแบบเป็นผลดังที่นางเว้านางคิดนางพูด ก็ มันเป็นแบบ จั่งใดล่ะ คือนางแบบว่าตามที่นี่ติดตามอีหล่ามา อีหล่าบ่เคยแบบว่าคิดร้ายกับผู้ใดเลย มีแต่มีแต่คิดดีนำผู้อื่น มีแต่คิดพลังบวก เพราะฉะนั้นอิหยังที่อีหล่าทำลงไปดังการไอ้ไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่จั่งซี้ มันก็ส่งผลให้อีหล่ามีแต่เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ อีกๆ ปังๆ ขึ้นไป เอาคลิปนี้ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ